ครับพี่น้อง เพื่อนๆครับ วันนี้เสียนก็ทักทายพี่น้องคือเก่าครับ เมื่อนี้ได้ออกมา หนองสาธารณะ ทั้งหนองเบน <laughs> หนองเบนบ้านเฮาครับบ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร ครับ จะเข้า ฤดูร้อนแล้วครับ เออ เข้าเดือนสี่แล้ว บ่โดนก็สิ เปลี่ยนฤดูแล้วพี่น้อง เออมื้อเช้าก็ยังเย็นหนาวอยู่ <laughs> แต่ว่าก็บ่โดนเนาะครับ เป็นข่าวก็มีฝนมีหยังมาเรื่อยๆอยู่ ครับเบิ่งน้ำกันพี่น้อง นี่คือน้องเบน พามาอัปเดต เสี้ยนป่าครับ จากมาตุ่มโฮมก็มา บ่โดนดอกครับนี่คือ น้องเบนน้องเบนพี่น้อง ปลาใหญ่กับบอนอยู่ครับ แต่น้ำก็ยังหลายอยู่ หลายครับหลาย แต่น้องคู่บ่บ่หลายครับน้องคู่ นี่คือน้องเบนครับ ครับนี่คือพื้นที่ของน้องเบนเฮา เพิ่นก็ไปตุ้มโฮมกันทุกปีแล้วครับพี่น้อง คือน้องเบน ก็เบิ่งนำกันครับผม พื้นที่กว้างยาวอยู่ครับ ครับพี่น้องเบิ่งนำกันครับผม มื้อนี้ลมพี่น้องลมแห้งๆลมแต่เช้าพุ่น พาพี่น้องมารอเบิ่ง หนองสาธารณะ ทาง หนองเบนทาง บ้านสังแป้นเฮาครับ น้ำก็ยัง ยังมีอยู่ครับน้ำ ก็เพิ่นก็ใช้งาน ใช้น้ำอยู่ครับ พี่น้องบ้านเฮา หม้องใดมีน้ำหม้องหั้นมีเกษตรครับ มี รายได้เข้าครอบครัวทำสวน ทำเกษตรครับพี่น้อง ก็เบิ่งนำกันครับพ่อใหญ่เสนสิพาเลาะ ครับผมพี่น้องเพื่อนๆนี่คือท่อระบาย ทางน้ำออกเข้าครับ เออ ได้ปล่อยรับน้ำ ปล่อยน้ำออก ประมาณนั้นครับ ป่าธรรมชาติเข้าได้เบิดครับพี่น้อง มาเด้อมาตุ่มโฮมกัน <laughs> ครับบ่ดนบ่ดน ครับเบิ่งนำกันครับเพื่อนๆนี่คือเนื้อที่ของ หนองสาธารณะของ ทางบ้านสังแปนเฮาครับยังยาวครับยังยางเลาะบ่ทันถึงอยู่พี่น้อง นี่ครับ พาพี่น้องมาได้เบิ่งได้ชมนี่คือ น้ำหนองเบนครับหนองเบน ป่ามีครับมีมีปีนี้ หลายคือเก่าครับ ครับมีน้ำก็มีเกษตร ไปเบิ่งเกษตรครับเกษตรพ่อใหญ่เสนสิพาเบิ่งการเกษตรเพิ่น เออ นี่ครับเดี๋ยวไปเห็นเบิด นี่คือเขียเทศ การเกษตรของชุมชนบ้านสางแป้น ครับมี น้ำหนองเบนเฮา ได้ทำประโยชน์ครับ หลังจาก ทำนาเกี่ยวข้าว หน้าปีแล้วก็ขึ้นเล่าขึ้นสาง ก็ได้หมุนเวียนมาเป็นเกษตรครับพี่น้อง ครับบ่ ตกงานครับ บ่ตกงานพี่น้อง ครับเบิ่งนำกัน พ่อใหญ่เสนพายางเลาะดีครับผม นี่ครับเพื่อนๆนี่คือพื้นที่ทำเกษตร ของ หนองเบนครับ มีประโยชน์หลายน้ำครับพี่น้อง มีประโยชน์แก่พี่น้องบ้านเฮา ทำเกษตรมีรายได้ครับ หมุนเวียน ทั้งปีหนึ่งครับ ปีหนึ่งก็ หลังจากทำนาเฮาก็มาทำสวนอ่าพี่น้องบ้านเฮา พ่อใหญ่เสนพาพี่น้องมาเบิ่ง หนองเบนครับหนองสาธารณะเฮา ก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ทุกแชร์ <laughs> ครับก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ หลายค่ะหลายครับ หลายสิบไร่ครับพี่น้อง